อดีตนางเอกช่องสามแคทตฤณญา โบกมือลาจอแก้วสู่เส้นทางสายฟ้าใหม่บนฟากฟ้า ข่าวการเปลี่ยนแปลงชีวิตของแคทตฤณญาหรือแคทเธอรีนเมอร์สัน อดีตนางเอกช่องสามที่เคยฝากผลงานไว้ ในใจคนดูกับซีรีส์ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจตอนมายาร้อยใจ กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางหลังจากหายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ เพื่อศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปศาสตร์เอกอังกฤษอเมริกันศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แคทตฤณญาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้เลือกเดินตามความฝันใหม่ ด้วยการก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพแอร์โฮสเตสกับสายการบิน Emirates ซึ่งเป็นสายการบินระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องมาตรฐานนและความหรูหราการตัดสินใจครั้งนี้ของเธอได้สร้างความประหลาดใจ และความชื่นชมให้กับแฟนๆ และผู้คนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก การโพสต์รูปในชุดยูนิฟอร์มของสายการบิน Emirates พร้อมอมแคปชั่น New Chapter Open Another Dream Job Check See You on Board บนอินสตาแกรมของเธอยิ่งตอกย้ำความมุ่งมั่น และความสำเร็จในเส้นทางใหม่นี้ทำให้หลายคนต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับเธออย่างล้นหลาม ประเด็นที่หนึ่งจากนางเอกสู่แอร์โฮสเตสการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง การตัดสินใจลาจากวงการบันเทิงของแคทตฤณญาเพื่อไปศึกษาต่อและเลือกอาชีพแอร์โฮสเตสถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากชีวิตที่เคยอยู่หน้ากล้องสู่การทำงานบนเครื่องบิน ซึ่งต้องใช้ทักษะและความรับผิดชอบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหลายคนมองว่านี่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญและแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเธอที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายใหม่ อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อาจมีความลับซ่อนอยู่บางคนคาดเดาว่าเธออาจจะเบื่อหน่ายกับวงการบันเทิง หรืออาจจะมีเหตุผลส่วนตัวอื่นๆ ที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างกระทันหัน แต่ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริง จะเป็นอย่างไรก็ปฏิเสธ ไม่ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคน ประเด็นที่สอง ความสำเร็จที่เหนือความคาดหมาย และแรงบันดาลใจใหม่ ความสำเร็จของแคทตฤณญาในการได้งานแอร์โฮสเตสกับสายการบิน Emirates ถือเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม เพราะสายการบินนี้มีมาตรฐานสูง และการแข่งขันก็สูงเช่นกันการที่เธอสามารถผ่านการคัดเลือก และได้ทำงานนอในสายการบินระดับโลกได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถและคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมของเธอมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าและเชื่อว่าเธอจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านที่เธอตั้งใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหาเส้นทางชีวิตของตนเองบางคนมองว่า หานี่เป็นการพิสูจน์ว่าความสำเร็จไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการใดวงการหนึ่ง แต่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆที่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและความพยายาม ประเด็นอื่นๆ หลายคนตั้งข้อสังเกตถึงความสวย และบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับอาชีพแอร์โฮสเตสของแคทตฤณญา ซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เธอได้รับการคัดเลือก การที่เธอเลือกสายการบิน Emirates ซึ่งเป็นสายการบินที่มีชื่อเสียงระดับโลกแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นของเธอ มุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มเชื่อว่าการที่แคทตฤณญาเลือกที่จะหายไปจากวงการบันเทิง เพื่อศึกษาต่อและหาอาชีพใหม่ เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะจะช่วยให้เธอมีอนาคตที่มั่นคงมากขึ้น สรุป การเปลี่ยนแปลงชีวิตจากนางเอกช่องสามสู่แอร์โฮสเตสของแคทตฤณญาเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และสะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความสามารถของเธอไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็เชื่อว่าเธอจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง